สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น อี พี ยี่สิบเก้า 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 เก้า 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 รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆเอาแก๊กสั้นๆเอาทุกอย่างสั้นๆในโซเชียลของผมหรือว่าในที่ผมเห็นมาแล้วก็ save ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งให้ user หรือท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยสั้นๆนี้มันมีอยู่จริงและมันเอามาใช้ในปัจจุบันได้นะครับใครชื่นชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีต้อนรับและรับฟังจะพัฒนาไปพร้อมกันนะครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับอย่าลืมครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลามากๆครับไปดูเลยดีกว่า ต้องไม่สิวะ อ่ะไปดูกันดีกว่าครับ บ้านว่างให้เช่าสนใจหลังไมค์ถูกมากๆ ไม่รู้นะแยกไม่ออกว่าห้องหรือว่าบ้านเช่านี้ถูกหรือว่าจะถูกผีแม่งอำ เออซื้อบ้านพร้อมผี เผื่อได้ปริปักปฏิปักปตุปักเพิ่มด้วย ล่าสุดที่มีข่าวไงเออที่เขาเรียกว่าอะไรวะรามอินทราปะ แบบเดียวกันเลยซื้อบ้านแถมผีแถมตุ๊กแกแถมเจ้าบ้านเจ้าของเดิมเก่าด้วยมีครบ ยกเว้นความสบายใจน่าจะไม่มีนะฮะเออ <laughs> ไป ที่รักถามเป็นจริงนะอยู่ด้วยกันมายี่สิบห้าปีนี้เธอเคยนอกใจฉันบ้างไหมผู้หญิงตอบกลับเคยค่ะฉันเคยนอกใจคุณอยู่สามครั้งภรรยาตอบอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ครั้งแรกตอนที่คุณผ่าตัดแต่เรามีเงินไม่พอฉันเลยไปนอนกับหมอศัลยกรรมเพื่อให้เขาไม่คิดค่าผ่าตัดผู้ชายตอบกลับอืมเธอช่างมีน้ำใจกับฉันจริงๆสามีชมแล้วถามต่อแล้วครั้งที่สองล่ะ จำตอนที่เราเลือกรองประธานบริษัทได้ไหมคะฉันไปนอนกับท่านประธาน แล้วท่านประธานก็มาถึงเลือกคุณไงคะ แล้วครั้งที่สามล่ะ ก็เมื่อปีก่อนนี่เองตอนที่คุณอยากเป็นประธานแต่ขาดเสียงสนับสนุนอีกร้อยเสียงค่ะ เออก็ไม่เยอะนะ ไอ้สองครั้งแรกเข้าใจได้คือจำนวนมันอาจแค่สองแต่ครั้งสุดท้ายอะร้อยคน กูควรดีใจใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยที่รัก เออเป็นแบบเป็นมีโอกาสกูบวชให้ด้วยเอาจริงแต่กูขาดกะทิ สุดยอดไปเลยฮะ เมื่อคุณอยากสักแต่ไม่รู้จะสักรูปอะไรก็ลอกกอไก่ถึงฮอนคูกแม่งเลย เน้นคุ้มไม่เน้นเจ็บ มึงดูสภาพดิเฮ้ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเป็นไทยสูง บอกตรงนะครับนี่เลยครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ สักแม่งให้ครบไอสัตว์ ใช้เมื่อใช้หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่แม่งมีครบสี่สิบสี่ตัว อย่าไปยั่นอย่าไปกลัว เออดันไปเลยสักพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนคูกหรือกอไก่ถึงแซดก็ได้ถ้ามึงทำมากพอ มันจะเรียงไงวะ เออ เฉยเลย ลูกถามพ่อถ้าผมแอบชอบเพื่อนในห้องผมควรทำไงครับพ่อพ่อตอบกลับลูกควรตัดใจลูกถามกลับเลยทำไมครับพ่อพ่อเลยตอบกลับมึงเรียนโรงเรียนชายล้วนมึงจะไปตัดใจหรือจะมีใจได้ไง อ่ะหลังเพิ่มให้ฮะ สุดยอดไปเลย พ่อหนุ่มยอดชาย เออ พบระเบิด พร้อมใช้งานนาปาล์มก็คือในนาแล้วก็แม่งลามปามมาเนี่ย ไม่เน้นเกิด damage เน้นเหม็น ใครพบเห็นกรุณาเก็บด้วยฮะ ได้คุยเล่นได้เด่นถ้าแกตัดหูฉันออกทั้งสองข้างหน้าฉันคงหน้าฉัน วิธีจัดแต่งร้านผักให้ดูน่าสนใจและน่ามองและถูกสุขลักษณะ อีกนิดนึงมึงคงเอาผักมาสร้างบ้านแล้วอะ เออ Chocolate Factory มึงเจอนี้ Vegetable Factorum มึงมาเป็นบ้านเลยสัตว์ <laughs> ไม่เน้นสวยเน้นใช้งานเพราะว่าใช้ไปนานๆแม่งก็เหมือนกัน มันเอาอะไรมาวะเนี่ย กล้วยกับท่อนไม้เหรอ อ๋อมัน mix กันได้ เป็นการ mix and ไม่ match กูเข้าใจละ <laughs> บอกตรงใช้ร่มอันนี้เหลียวมองกันแน่นอน สาวเห็นสะกิดแม่แม่แม่มันทำอะไรวะ แน่นอนนะฮะวันก่อนไปวัดมาครับแล้วไงครับหลวงพ่อท่านให้หวยด้วยครับจริงดิรวยแน่ๆท่านให้เลขอะไรบ้างวะห้าสามสามครับท่านใบ้หรือยังไงท่านบอกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามมาสามพุทธแทงซะ บ้างวดนี้รวยแน่ ไม่รวยเงินก็รวยอย่างอื่นน่ะ รวยเกอ น่าจะเขือก็ไม่รวยนะฮะ มันเป็นบทสวดมันเป็นบทสวด มันไม่ใช่สิ่งที่มึงแบบเฮ้ยเอาไปตีความเป็นตัวเลขได้ แต่ก็ไม่แน่นะครับคอหวยอาจจะเอาไปเป็นแบบนั้นก็ได้ฮะสุดยอดไปเลยเก่งมากมึง เมื่อคืนนั่งดูทีวีกับเมียโทรศัพท์ก็ดังตุ้งมีคนส่งไลน์มายังไม่ทันเปิดดูเมียก็แย่งไปดูก่อนพนักงานบัญชีสาวที่บริษัทส่งมาผจก.ผู้จัดการคะ หนูท้องค่ะ แม่งเอ้ยเมียระเบิดขึ้นมาทันทียังไม่ทันได้อธิบายอะไรเลยเมียก็ทั้งตีทั้งตบทั้งด่าทั้งน้ำตาความชิบหายสุดเกินจะบรรยายผ่านไปได้หนึ่งนาทีเธอก็ส่งไลน์มาอีก พรุ่งนี้หนูจะไปพบพ่อแม่แฟนนะคะขอลาหนึ่งวัน เอ้ยมึงส่งมาให้เขาพบทั้งเดียวไม่ได้เหรอวะกูแม่งเกือบตาย เออ อารมณ์แบบดีใจหรือเสียใจอยู่แน่นอนครับแล้วส่งมาแบบนี้กูเนี่ยจะไอ้นั่น <laughs> เป็นข้อคิดเตือนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังจะพิมพ์สั้นๆไปแบบนี้นะครับคิดถึงด้วยว่าปลายทางเขามีคนอ่านหรือไม่ใช่ตัวเขาอ่านแม่งจะรู้สึกไงวะ เออ กูเป็นห่วง <laughs> กูอ่านเจอในเน็ตว่าชาสามารถเปลี่ยนอารมณ์เสียให้กลับมาดีได้เมื่อวานนี้เมียกูงอนกูเลยลองซื้อชามาให้ปรากฏว่าแม่งหายงอนทันทีเลยยิ้มได้ทั้งวันเฮ้ยเจ๋งว่ะมึงซื้อชาอะไรวะชาขาวหรือชาเขียวหรือชาสมุนไพรชาแนวเว้ยมึง พ่อง ไอ้กูคิดว่าชาได้เป็นเครื่องดื่ม มึงล่อแบรนด์นี้เมียมันก็ลมดีอยู่แล้วแหละ เออสุดยอดไปเลยพ่อหนุ่มสายเปย์ ตึกแกรมมี่สูงสี่สิบสามชั้นมึงรู้ปะว่าพี่เบิร์ดร้องเพลงชั้นไหนไม่รู้ว่ะชั้นเจ็ดเฮ้ยทำไมวะ ชั้นเจ็ด ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหนใครจะรู้ที่ผ่านมา เอาซะเป็นเพลงเลย ดีกูไม่ขึ้นเพลงมาด้วยนะเป็นออฟซีนนะ เออไม่ต้องร้องขนาดนั้นก็ได้กูเชื่อแล้วมึงจะเล่นมุกแบบนี้ เหี้ยมึงคิดอย่างเดียวไม่ได้นะมึงต้องด้านด้วยครับ <laughs> สำหรับบางคนการที่ได้แดกน้ำหรือแดกข้าวก็ไม่ทำให้เขารู้สึกอิ่มเท่ากับการแดกดัน มีอันนึงแดกและอิ่มแน่นอนอิน เออ ตึกอะไรที่จะต้องมานั่งแดกดันชาวบ้าน คือบางทีมึงอยากสูงอ่ะมึงไปเล่นบาร์มึงไปกินนมให้สูงมึงอย่ามาแบบเหยียบคนอื่นให้มึงดูสูงไปเลยฟวย เออพูดแค่นี้แล้วกัน จอบอ คำว่าเราเข้ากันไม่ได้มักจะมาหลังคำว่าเราเข้ากันไปแล้วนะครับ หมายถึงเข้าใจกันหรือเปล่า เออคงจะใช่นะ เข้าใจกันเคลียร์ใจกันไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่ใช่ โปรดแถลงไขดิครับเพราะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มั่นใจนะมึงไม่รู้ไอโอ รู้แต่กูพูดไม่ได้เออวันก่อนมีป้าชวนกูไปทำงานร้านเพชรแต่แม่งแปลกๆไม่ให้ค่าจ้างกูเป็นเงินกูเลยปฏิเสธไปเอ้าแล้วป้าเขาให้เป็นอะไรวะแม่งบอกเดี๋ยวเริ่มงานวันแรกป้าจะให้ขนเพชรก่อน ฮะ คือเอาเพชรขนไปอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่ขนเพชรแบบตรงนั้นน่ะ มึงหยิกหยิกเป็น เป็นหมูหยองเลยสัตว์ <laughs> กูแม่งพูดไม่ออกเลยสัตว์ <laughs> กูไม่คิดว่าจะมีคนซื่อหรือเอามุกแบบนี้มาเล่นด้วยนะเนี่ย ได้เหรอวะ เอาละฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับบอกตรงเลยว่าเป็นมุกเก่าๆที่อยู่ในคลาวผมนะครับไม่อยากจะเล่นว่าคลาวย้วยนะครับไม่กล้าเล่นเพราะมันคำที่มาดูไม่โอเค แต่บอกตรงเลยว่าบางคนเฮ้ยอาจจะงงว่ามุกนี้มันสื่อถึงอะไรมันใช่อะไรยังไงกูบอกเลยว่ามันมีรากศัพท์หรือว่ารากมุกหรือวิธีการคิดมาจากมุกเก่าๆเว้ย เอออย่ามาตัดสินกูเว้ย <laughs> หยอกเล่นนะครับใครชื่นชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีต้อนรับยินดีปรับปรุงนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับผม ไม่ใช่ดิ กูกดผิดนะครับ <laughs> คือกดซาวเชื่อกูยังอ่ะกูกดซาวสดๆ เออตัดต่อมันใส่อาจจะดูไม่ตรงจังหวะอันนี้มันดูเรียวมากกว่านะครับเรียวแบบเธอคนดักนะครับ ก็อย่าลืมครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนและพวกคุณทุกคนด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ครับมีคอนเทนต์ที่ชื่อว่าแคปชั่นใครที่กำลังหาแคปชั่นหรืออะไรบ่นหรือนู่นนี่นั่นครับมานั่งดูมานั่งชมกันได้ผมจะเลือกจากโซเชียลหลายๆต่างๆนานามานั่งดูแล้วก็มานั่งเอามา on air แล้วก็ on ออนไลน์อะไร <laughs> ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ มันกดไปมั่วหมดเลยเนี่ย เพราะไม่คีย์บอร์ดเล็กๆต้องขออภัยด้วยครับมันไม่เหมือนกับ พี ซี ทั่วไปครับต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวพยายามจะปรับปรุงให้ให้ดีกว่านี้แน่นอนครับฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณในวันนี้ขอให้มีความสุขในวันหยุดงานหรือว่าในการทำงานทำการอย่างอื่นนะครับก็เจอกันในวันทุกวันแล้วกันนะครับอ่าอาจจะเป็นช่วงเย็นๆหรือช่วงบ่ายๆอย่างนี้ต้องขออภัย ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่ามันมาจาก feeling มึงเป็นป้า feeling อ่ะเออ ฉันต้องขออภัยนะถ้าบางทีเฮ้ยผมจะรอดูนู่นนี่นั่นมึงคงมีอะนะ มีใจอ่ะเหมือนคนที่มึงชอบอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงคนที่มึงชอบคนที่มึงแอบรักมึงยังรอเขาเลยมึงรอกูไม่ได้ไงวะ บ่นไปงั้นแหละครับขออภัยไป